โอ้เนาะตัวบักใหญ่พี่น้อง มาเด้อ หาอยู่หากินนำกัน
มาแล้วจ้านี่ถึกหนูตัวหนึ่งนี่ถึกอีกแล้วตัวหนึ่งจ้าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีในยามเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็คือตื่นมาเช้าๆเนาะแต่งอยู่ครัวกินกินข้าวแล้วเนาะเดินทางจากบ้านมาประมาณ อ่าเจ็ดโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้น่าจะ อ่าฮอดแปดโมงแล้วพี่น้องเนาะเกือบว่าสิฮอดนาแล้วตอนนี้ก็คือตื่นเต้นแฮงเฮาสิพยายามกลับเนาะใส่เองยามเองพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อวานนี้เมื่อก็มืดมืดเนาะก่อนสิฮอดเฮือนจนแบบ ตกใจพี่น้องตกใจตั้งแต่หัวภูพู้นแหละ ย่างลงมาแบบไวไวแล้วก็จนแบบว่า มามาฮอดนาพ่อเฒ่าเนาะ จึงขี่รถกลับ ย่านแท้ย่านว่ามืดบ่แม่นอื่นดอกแบบว่ามันบ่มีเสียงคอกเสียงคนเลยมิดจิลิก กริบแล้วก็แบบว่าอยู่ในกลางป่าเนาะโอ้ บ่ได้บ่ได้เนาะ เดินทางแบบ ทุลักทุเลก่อนสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย เมื่อมื้อวานนี่ตั้งบ่จวบคนจักคนเลยเนาะเมื่อฮอดเฮือนหกโมงพี่น้อง หกโมงแลงเนาะเมื่อฮอดเฮือนผู้ใดก็ด่าเมิดว่าไปไสมาไปไสมาบ่บอก เขาเจ้าเนาะ ที่จริงบอกแล้วเขาเจ้าน่าจะบ่จื้อหั้นแหละตอนที่ออกมาน่ะ บอกหมดแล้วเนาะ แล้วก็โอ้มา ก่อนสิเมื่อฮอดเฮือน ตกใจพี่น้องตกใจคือกันเพราะว่าใส่กับใส่ตามกับใส่ใส่ตามใส่บ่แม่นใส่ตามกับใส่ตามใส่แล้วมืดเนาะพี่น้องก็คือกับนี่มีเจ็ดสิบเนาะใส่ไปประมาณห้าสิบปลายนี่แหละเนาะแล้วก็ยังเหลือ ประมาณ เท่าไหร่ฮู้ สิบปลายนี่ติเนาะแล้ว มันแม่นกับเพส่วนหลายนะมันแม่นกับเพที่ใช้งานบ่ได้เนาะแล้วก็ ตัวดีก็มีแต่ว่าคือว่าหั้นแหละมันมืดก็เลยกลับเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดินทางมื้อนี้สิเป็นแนวใดสิมานบ่มานกะไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปกันต่อนี่เส้นทางที่แบบว่า เฮามาเมื่อวานนี่ก็แบบนี้แหละเนาะรกจังซี่ เนาะ แล้วก็มืดอีกโอ้ยเมื่อวานตกใจเอาแท้ว่าพี่น้องก่อนสิออกเดินทางมานี่ก็ บ่แม่นง่ายเนาะมื้อนี้ก็ไคหน่อยนึงมาก็มีแดดตอกแดดตองจังซี่ เนาะบรรยากาศดีเขียวชอุ่มเลย เนาะยามนี้ก็คือแบบ เขาเจ้าจะไปฮั้วไปสวนบ่ไปไร่ไปนาเนาะส่วนหลายก็ จะจะไปล่าหน่อยนึงเนาะส่วนหลายนี่มันไปตัดฟืนยามนี้ตัดฟืนเอาไว้ดังไฟเพราะว่า หนาวตื่นเช้ามากะ ผิงไฟอยู่หน้าเรือนเนาะเผามันเผา อันนี้อันนั้นกินแล้วก็มาฮั้วมาสวนจังซี่เนาะ ช่วงนี้ก็คือเขาเจ้าเริ่มแบบ ขุดอัน อันเป็นหยังแล้ว โฮงยางพาราน่ะเจ้าเริ่มปลูกยางช่วงนี้ ขุดป่าไว้บางคนก็บางคนก็ปลูก เนาะแต่ว่ายามนี้น่าจะบ่ได้ปลูกเพราะว่ามันบ่มีฝน ปลูกมันแห้งแล้ง เฮ้ย ก่อนสิมาหอดนาแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเอ้ย เด้ น้ำหมอกหน้าหนาเด้ ยังเปียกอยู่ เอามานี่สิมาเศร้าโพดกับหนาวโพดเนาะบ่มา มาอยากสายหน่อยนึง บรรยากาศในยามเช้าความดีพี่น้อง เออน้ำนี่ ใสดีคักเนาะ นี่เมื่อวานนี่เขามานะจะมีคนอัดคอนเทิงแล้วน้ำอยากคุณหน่อยนึง อืมมื้อนี้ความใสดี ลองจับมือ อ้าเย็นมาก เดี๋ยวเขาก็สิฮอดนาแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องโอ้ย ตื่นเต้น แต่ อันนายพรานมาตอนเช้า หานุ่นอยู่เฮือนว่า ช่วงนี้หั่นน่ะ อันเดือนแจ้ง มาใส่กับใส่แม่นน่ะบ่ถึกว่าซั่นโอ้ยหนูก็ตกใจ ย่านสิบ่ถึกเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง จะได้เฮาก็ใส่แล้ว เนาะพยายามบ่ก็หลายหลางบ่ถึกบ่ใดก็อีถึกบ่ใดตี้เนาะ เบิ่งนำกันพี่เนาะ นี่มาฮอดนาละ โอ้ย บรรยากาศในยามเช้าเด้ หมอกความหนาพี่น้อง อันนี้ขาวๆหมดเลย ตอนนี้คือเราเดินทางเข้ามา ป่ากันแล้วพี่น้องเนาะ แถว สวนเทิงเนาะ เราก็สิมาเลาะเบิ่งกับของเรา เออ แถวนี้มีป่าบักหลายเด้ ดิ น้ำเมืองเริ่มแห้งเนาะป่าก็หลาย ป่าน้อย เฮ้ยตื่นเต้น บอนวานสาลีเนี่ยบ่ได้ใส่เนาะ บ่ฮู้ว่าสาลีไปใส่หมด <laughs> เอาไปกินหมดเลย โอ้ยเริ่มแล้วนะ คุณ เดี๋ยวเราใส่เราจะใส่เรียบ นี่เราก็จะมา ซอกยามกลับของเราแล้วเนาะ โอ้โห โอ้ ลางทำอิฐพี่น้อง กระเด็น กริบ แต่บ่ถึกโอ้โห นี่ทางหนูแท้ๆเนาะ โอ้ยลันบ่ถึกซ้ำนี่ โอ้ย ถึงห่างมันพี่น้องดิ <laughs> โอ้ได้แต่ห่างมัน โอ้ยมานแล้วได้นี่ เนาะบ่ได้ตูก็ได้ห่างแล้วดิ <laughs> หลังทำอิฐ ต่อหลังที่สองกันเนาะพี่น้องไป ยามหลังต่อไปเนาะพี่น้อง เออโหไม่ถูกอะไรเลยจ้า อืม อืม กล้วยมันเอาไปแต่ว่า กับยังอยู่ <laughs> เอาใส่กล้วยเนาะบัดนี้ เออความเปลี่ยนดีคือจะมีหนูไปไหนจ้ะ เลาะขึ้นมา เนาะ นี่ผ้าเขาเอามามานี่ โอ้โห น้ำ เด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า มีบ่ถึงอย่างซ้ำ กล้วยยังอยู่นี่โอ้ย เอ้ามันทางใดเนาะ <laughs> สามลางผ่านไป ยามมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า สิหมานบ่เนาะตื่นเต้นทุกวินาที โอ้ นี่ไม่มีอะไรมาแตะแล้วเนี่ย อืม โอ้โห นี่พี่น้อง มาแล้วจ้าดีถึกหนูตัวหนึ่ง เออ กริบอันนี้ก็มันไม่ปลอม <laughs> ดี เฮ้ย ได้แล้วอยู่ลุมเนียนตัวทึกนี่ก็คือจะประมาณนี้แหละหนูนะ บ่เป็นหนูใหญ่เนาะแต่หนูป่าเลยหนูท้องขาว หนูนาลุมาอยู่พี่บ่ เออถึกแล้วตัวหนึ่งเจ้า โอ้โหลืมมันใจแล้วบ่เนี่ย บ่แม่นบ่แม่นบ่นี่ โอ้คือว่าถึกโอ้โห พี่น้อง แม่นขนาดเลย ยังเหลือแต่หางโอ้ตัวนี้ใหญ่ได้นี่ โอ้ถึกแต่หางมันเอาใดเนาะ โอ้โหตัวใหญ่อยู่เด้ออันนี้นะ โอ้โหโอ้โห อืมแม่นอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะคันได้หนูก็ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ถึงหางมันซ้ำยามมาเรื่อยๆนะพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน ตื่นเต้นทุกวินาที แถวนี้คือว่าใส่ หลังหนึ่งเลยว่ะ ลืมบอน คอยยามไปเนาะ เออ โอ้โห นี่ถึงอีกแล้วตัวหนึ่งจ้า นี่โอ้โห ได้อีกแล้วจ้า อืม เอออยู่ลุมนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ยนานาทีจะได้ สี่ตัวแล้วได้ได้สองตัวเนาะนี่มันมากัดกินอยู่วันนี้ กริบ เรียบร้อย นายพรานสาวจัดไป เนาะหมานอยู่เด้หมานอยู่เด้พี่น้อง เออ เบิ่งถงนี่เบิ่งถง นายพรานนี่สามสี่หน่วยโอ้ เมื่อยย้อนถงนี่ดิ เออคือว่าใส่แถวนี้ดิ ใส่สองหลางแถวนี้นะ มาลุยามบ่ถือบ่เนาะ ถือบ่เนาะ บ่ถือซ้ำพี่น้องเฮ้ยนี่ วันนั้นมาใส่ ยามมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เด้ ปลาหกๆจังซี่แหละ มักมีหนูแต่บ่รู้ว่าถือบ่ถือ เนาะ เขาก็ใส่ไป เออบ่ถือหยังซ้ำเด้ อืม หอยเก่าเนาะ อืม ใส่อยู่ในสองหลาง แถวนี้แหละแถวตึบๆนี่แหละ ระมัดระวังยันถึกกลับ โอ้ยเด้ ถึกหยัง ป้าหนูมานี่บ่เหลือเนาะกริบแฮงแฮงว่า แต่ บ่มีหนูที่เนาะ อืม ใส่บ่สามหลังเสียตายกลับหนูเนาะ ใส่หม้อกันเห็นแบบ หอยมันตึบดีนะ ยามมาเรื่อยๆนะพี่น้อง เออ มันนี่ใส่เกือบแบบ เกือบโบกเพราะว่า ใครเนาะยางแบบน้ำมันยังบ่ย้าน เออ ถือบ่เนาะ กริบ โอ้ย บ่มากินซ้ำนี่มาแหวอยู่นี่ ประมาณนี้ซ้ำโอ้ยเนาะ ยามไปยามมาเนาะพี่น้องจนฮอดเทิงภูพี่ยังมีงัว ย่างมาลุซอกกินอยู่เทิงภูเด้ โอ้โห สุดของ ดิน ก็คือภูแล้วเนาะเป็นหน่วยภูสูงๆ ก็คือ ยามมาเรื่อยๆนะพี่น้องก็ บ่ถึกหยัง ดีแต่ว่าใส่อยู่ลุ่มพุ่นแหละอันยังมีหนูมีหยังนะอยู่ปากแกแฮงบ่มีพี่น้อง เลาะใส่ ก็ตอนเฮาหว่านสาลีหั้นคือว่า สาลีนี่หายหมดเนาะ บัดบัดมายามแท้ๆแล้วว่า จักแม่นนกฮู้แม่นหนูฮู้แม่นฮอกฮู้แม่นโจรฮู้ก็บ่จักเนาะที่แบบว่า เอาไปกินเนาะบาดมายามแท้ๆคือว่ามิดจ้อยหนูตัวหนึ่งก็บ่เห็นหัวเนาะ เอ้ยแต่ว่าก็ยามมาครึ่งหนึ่งแล้วยัง อีกครึ่งหนึ่งเนาะเฮาก็สิยามไปเรื่อยๆเบิ่งว่าสิถึกจักโตเนาะพี่น้อง กับห้าสิบหลางห้าสิบปลายนี่นะ บ่ว่าสิถึกหนูโตหนึ่งสองโตโอ้ยมื้อหน้าบ่เป็นมาใส่เนาะไกลเด้ เนาะเดินทางเช้าไกล แล้วก็ บวกกับ เอามาหว่านสาลีมือหนึ่งมาใส่มือหนึ่งแล้วก็มายามอีกมือหนึ่งเป็น สามมื้อเนาะ ในการใช้เวลามาใส่กับดักหนูแต่ละเทื่อเนาะ นี่ มายามฮอดจุดนี้ก็บ่ฮู้ว่า ถูกบ่ถูกแถวนี้เห็นฮอยอยู่แต่ว่าหว่านสาลีนี่ บ่มีตัวหยังกินเนาะ สาลียังคือเก่า เนาะ ยามไปเรื่อยๆแดดกำลังส่องน่าจะประมาณเก้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยเด้บนนี้วานสาลีบนนี้วานสาลีหายหมดบัดใส่กับบ่ถูกเขาเจ้าว่าโอ้ยโอ้ยแนวนี้มันจะถูกว่าเนาะนายพันยิงมาว่าน้ำนุ่นว่าช่วงนี้เดือนแบบเดือนแจ้งเนาะมาใส่แล้วหนูมันเห็นบอนเฮาใส่หั่นน่ะเนาะยามบ่ถูกแล้วว่าจังซั่นคันว่ามาใส่ก็เบิ่งมื้อใดที่แบบว่าแบบมืดๆเนาะจึงมาใส่มันได้หนูเนาะว่าช่วงนี้เดือนแจ้งแล้วว่าบ่ต้องมาใส่มาใส่ก็บ่ได้ว่าซั่นเนาะสิฟังความนายพรานดีบ่เนาะนายพรานฮู้ดีว่าซั่นเฮายามกลับยังบ่แล้วเนาะมีคนมาเก็บดอกแคอยู่สวนงัวนี่ก็ยังหลายอยู่ตกแถวนี้นุ่นเอิ้นเรามาเก็บเนาะเพราะว่าเฮาเก็บตลอดแล้วนี่เก็บแถวนี้มีหลายเด้มาแถวนี้เด้ดอกแคบักหลายก็จะมาซอกอยู่หากินเนาะมาเก็บดอกแคในเฮือนเฮามีหลายแล้วยามใดก็มาเก็บบ่ให้เขาเจ้าเก็บ <laughs> เด้โลยามกลับนี่เอ้ยบ่ถูกเนาะนี่ดอกแคอยู่พี่หลายเด้แถวนี้ขึ้นเมื่อป่าแถวนั้นนี่เฮาบ่เก็บเฮาเก็บตลอดแล้วมื้อวานนี่มีคนมาเก็บแล้วเต้มื้อวานเจ้ามาสวยมื้อนี้ยังบ่มีไผมาเทื่อบ่แม่นเจ้ามาบ่เห็นแล้วรู้ยามอยู่แถวนี้นะเขาปะสาลีนี่ยังมันมันยังมีคือเก่าจังซี่เนาะมันบ่มีนกมีหนูหยังยามกลับเอ้ยโอ้ยอันนี้ลันหือโบแมงยังมากินลันสงสัยมันมาเตาะกล้วยนี่แหละเนาะกริบบ่ถูกซ้ำบ่เก็บแล้วเฮากินทุกมื้อแล้วเบื่อแล้วให้เจ้าเก็บลูกบ้านบางบอนเฮาก็ยังจื้อบางบอนก็บ่จื้อก็โละเบิ่งไปเนาะนี่ โอ้ยโอ้ยบ่ถึกหยัง จิคือนายพรานสาวบอกให้เนาะ โอ้ยยังบ่ฮอด สิบหลางแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กลับบ้านแล้วล่ะเนาะบ่ถึกหยัง บ่ได้หนู ลันหลายหลางเติบเนาะ ที่แบบว่าหนูนกจัดการ เด้ บ่ถึกหยังย้อนว่าอันผู้ใดก็ซอกกิน คนหนึ่งใส่เจ็ดสิบแปดสิบหลางสิ บ่ถึก มื้อนี้มาเลย ลมสายๆมันกกน้ำอีกมันต้นไม้ธรรมดา โอ้ลมทับหัวเนาะ พยายามกลับห้องมันแถวน้ำนี่โอ้ยเนาะ ยากเลย ได้ยินอยู่เมื่อกี้ครุ่ม โอ้กกน้ำบักใหญ่ล่มมา นี่เนาะใส่เกือบโบก บ่ใส่เกือบโบกมันบ่สร้างหนิงเลย โอ้ย เว้ย โอ้ โอ้กกน้ำบักใหญ่ล่มนี่ โอ้กลับของเรา ถึกหยังเอ้ยเนาะ อีไปตัด แถวนี้มันป่ากล้วยป่าหมากปีเนาะเด้ เป็นน้ำห้วยมันแห้ง เออเด้น้ำแห้ง มาสะมีเขียดมีกบเอาหน่อยจ้ะนี่ กบห้วยปลาน่ะ คักเนาะเด้ ตองบักงามดู อืม บ่ได้นกได้หนู ได้หมักปีเมื่อเฮ็ดแนวกินตอนนี้เนาะพี่น้อง ยามกลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบิ่งถงกลับ พายทั้งเป้ โอ้โห คือสิได้หนูต้นหนึ่งบ่จักเนาะ กับนี่มี สามเจ้าเนาะ มีของน้าบ่าว มีของหลานแล้วก็มีของนุ่นเนาะ <laughs> โอ้ย ก็คือคิดว่ามาหว่านสาลีจังซี่กะเฮาจะมาใส่ด้ามน้อยมันก็เสียเวลาเนาะ เสียเวลามาไกล หั้นนะก็เลยแบบว่ายืมเขาเจ้ามา เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ยามกลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยของกินก็ได้ อ่า ได้หนูสองตัวบ่ กับหมักปี กับอัน นี่เก็บหน่อยนึงเนาะเมื่อกี้ว่าบ่เก็บให้เขาเจ้าเก็บเขาเจ้ามาก็เก็บบ่หมดเนาะ เขาก็เก็บอีก ดอกแคปลา งามๆพี่น้อง เด้ โอ้โห ใส่กลับไปทั้งหมดเนาะนุ่นคิดว่ามันห้าสิบเนาะนับก็คือของนุ่นมีสิบเก้าหลางแล้วก็ของอันหลานมียี่สิบเอ็ดแล้วก็ของน้ามีสิบห้าหลางเนาะบวกกันเนาะ ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้าหลาง ได้หนู สองโตพี่น้องโอ้ยบ่คุ้มเลยบ่คุ้มเลยบ่คุ้มย้อนหยัง ไปหว่านสาลีนะมื้อนึงเนาะแล้วก็มาใส่อีกมื้อนึง เมื่อมืดคือพี่น้องเห็นนั่นแหละแล้วก็มายามอีกมื้อนึงเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ ฮอดแล้วสิบเอ็ดโมงเนาะ ยามไปยามมามันก็สวยพุ่นแหละเนาะเรามาเช้าก็ได้แต่ว่าอากาศเย็นโพดเนาะเฮามาก็ อ่าแถวนาซื่อๆเฮาก็เลยแบบว่าเออ มาเบิ่งงัวเบิ่งหยังมาล่าก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเฮาก็กินข้าวกินน้ำก็ประมาณ แปดโมงเฮาฮอดพี่นะพี่น้องเจ็ดโมงปลายแปดโมงนี่แหละก็ยามไปยามมาจนหิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ก็ น่าจะเมื่อกินข้าวแล้วก็เมื่อนับงัวครบก็จะกลับบ้านเนาะพี่น้องถือว่าคลิปวิดีโอนี้นุ่นขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย